นะแต่ว่านอกจากตัวน้ำหอมตัวนี้จริงๆยังมี product อื่นด้วย
ครับผม
สร้อยพูดถึงสร้อยหน่อย คุณออกเสียงให้หน่อยสิมันจริงๆมันต้องอ่านว่าอะไรเพราะรอบแรกเราสอนอ่านกันไปแล้วถ้าผมอ่านนี่ก็คืออัญญนา
เอ่อ อืมโบราณมาก
โนโนเอาอัญญนาต้องอะไรดีอะต้อง
ALYANA ครับ
เอาปากกา
อัม ALYANA
เอายานาอ๋อมาจากนามสกุลด้วย
ใช่ มาจากนามสกุลแล้วก็ภาษาเอ่อสันสกฤต
เอายานา อ่าสันสกฤตสันสกฤต
สันสกฤต
มันก็จะมีความหมายของเขาด้วย
มันจะมี meaning ของเขาอะไรครับแต่พี่ให้พูดว่าอะไรนะพี่ให้พูดถึงเรื่องของเอ่อสร้อยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
อ๋อพอดีเลยอยากถามว่าเมื่อไหร่เงินจะออกครับ
เดี๋ยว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 คุณคุณตามเงินกับทางบริษัทตรงนี้เลยเหรออะมันนี่มิติใหม่แล้วนะ
มีผู้จัดการเอ้ยมีผู้บริหารดูอยู่
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอครับต้องได้ดูแหละตอนนี้ต้องได้ดู
ใช่ครับแล้วก็เงินออกช้าจังเลยอ่ะ
โอ้ทำพิธี เหรอ ดีจังเลย
ครับ
ผมทำพิธีกรมาประมาณเกือบยี่สิบปีนี่เป็นครั้งแรกนะที่ที่ตัวพรีเซนเตอร์เรียกเงินกันกลางเวที
ครับผมแล้วก็
นะครับ
อ่าอันคาราโซที่ผ่านมาก็ยังจ่ายไม่ครบเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้หลายตัวด้วยไม่อันนี้เดี๋ยวต้องแก้ตัวให้ทีมงานนิดนึงคือไอ้เงินก้อนเนี้ยเพื่อเอาไปพัฒนาแบรนด์ในรุ่นต่อๆไป Color Soul รุ่นต่อๆไปสร้อยในคอลเลกชันใหม่ๆอะไรแบบนี้ผมว่าชัวร์
อ๋อใช่ ใช่ ใช่ครับก็จะมีกำไลที่จะออกมานะครับเป็น
ใช่
ALYANA รุ่นใหม่
อ่าเพราะตอนนี้มันเป็นสร้อยตอนนี้เป็นสร้อยที่ออกมาแล้ว
ใช่ครับเป็น
ซึ่งโซเอาไปแล้วด้วย
สอบไปแล้วครับทำมาพันชิ้นเป็นกำไลทำมาหนึ่งพันห้าร้อยชิ้นนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นกำไร เอาเพิ่มอีกห้าร้อยนะ
ครับ
พอล็อตแรกมีแค่ หนึ่งพัน ชิ้นเท่านั้น
ใช่
ซึ่งเราได้ถามรอบแรกไปแล้วว่าใครใส่มาบ้างขอดูรอบนี้หน่อยว่าใส่กันมาอีกคนสร้อยขอดูสร้อยอายาน่าหน่อยโอเคถือว่าเยอะมากซึ่งก็เป็นคนกลุ่มเดียวกับรอบแรกนี่แหละ
ใช่
นะครับลองเลือกสักคนไหม
ครับ
อ่ะยังยกมือค้างไหมครับขอสัมภาษณ์หน่อยว่าไปได้อะไรมายังไงพี่เป๊กเลือกเลยว่าอยากจะได้แถวไหนอะไรยังไง
อ่ะอ่ะแล้ว
คนหน้านี่เลยใช่ไหมครับ
อันนี้เลยครับ ครับ
โอเคทีมงานพาออกไปข้างนอกได้เลยครับเอาไม่ใช่คุยคุยตรงนี้ก่อนคือรอบแรกครับว่าไงพี่เป๊ก
<laughs> ไม่ใช่ คนนี้ก็ได้ครับผมสีชมพู
อ๋อเอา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 ตรงไหนตรงไหนได้หมดเราเปลี่ยนเอาเอา
อ๋อไม่หมายหมายถึงว่ากี่คนครับ
เอาคนเดียวดีกว่า
เอาคนเดียวขอโทษทีครับ
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมให้สองคนเดี๋ยวให้คุยนิดนึงเดี๋ยวให้คุยนิดนึงรอแป๊บนึงโอเคท่านแรกชื่ออะไรคะ
บีค่ะ
น้องบีเหรอ
ค่ะ
เบบีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
บีเป็นนุชมากี่ปีแล้วคะ
ห้าปีค่ะ
โอ้ยก็น่าจะตั้งแต่เป็นหน้ากากจิงโจ้
ใช่ค่ะ
อะไรที่ชื่นชอบในตัวพี่เป๊กมากที่สุด
ชอบพี่เป๊กเวลาเมาที่สุดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อก็คือไม่หรอกหมายถึงว่าชอบพี่เป๊กเวลาเป็นตัวของตัวเองอ่า
งั้นเอาแก้วมา เอาแก้วมาเลย
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยก็มันจะไม่ใช่จะมานั่งดื่มมาตลอดเวลาบางทีมันก็มีช่วงแบบพักผ่อนสันทนาการอะไรบ้างชอบความเป็นตัวตัวเองแล้วน่ารักเหมือนกันเมื่อกี้ช่วงแรกที่พี่เป๊กเดินมาแล้วคุยกับ แฟนๆเหล่านุชโดยถ้าไม่มีพิธีกรอ่ะรู้สึกมันเป็นกันเองมากผมว่าชอบเคมีแบบนี้มันน่ารักอ่ะแล้วสร้อยที่เราได้มาเราได้มาทั้งหมดกี่เส้นครับ
สองเส้นค่ะ
นี่ไงรอบแรกมีพี่ที่ชื่อต้อมวันนี้เขาก็นั่งอยู่ในนี้ด้วยแต่ไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนเขาบอกว่าเขามีสองเส้นเขาพร้อมที่จะปล่อยเส้นหนึ่งนะครับในราคาเพียงแค่ ห้าพัน บาท หนูพร้อมจะปล่อยหนึ่งเส้นไหมครับ
ไม่ปล่อยค่ะ
หกพัน
ไม่ให้ค่ะ
เจ็ดพัน
ไม่ค่ะ
หมื่นห้า
ไม่ให้ค่ะ
แสนหนึ่ง
<laughs>
ค่อยมั่นใจเว้ยแสนหนึ่งมีอาการมีอาการตรงนั้น
ให้เถอะครับแต่ผมเอาอันใหม่ให้
แค่แสนนึงปล่อยไปเถอะค่ะพี่หยอกเล่นยังไงก็ไม่ยอมปล่อยหรอกเนอะของรักของเราอะ
ครับ
แล้ววิธีการยังไงทำไมเราได้มาถึงสองเส้นอะ
ก็กดเว็บ จี เอ็ม เอ็ม รอบแรก
อ๋อกดได้ทีละสองพอกดปุ๊บมันก็ได้สองเส้นนี้เลย
อื
เก่งมากเก่งมากเอาตบมือให้หน่อยครับเก่งมากเก่งมากเอามาคุยกับน้องคนนี้อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ม
ชื่ออะไรครับ
แนนค่ะ
น้องแนนน้องแนนได้มากี่เส้น
สองค่ะ
สองเส้นนะคะ มีอะไรอยากจะบอกกับทุกคนไหมตอนตอนนี้เรามีสองนะ
ปล่อยเส้นหนึ่งแล้วค่ะ
นี่ ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
ค่ะให้พี่นุชที่รู้จักค่ะ
เหรอครับในราคาเท่าไหร่ครับ
สองพัน
เฮ้ยเฮ้ยตัดราคาพี่ต้อมเหรอ ตัดราคาพี่ต้อมเหรอหยอกเล่นนะอันเนี้ยเก็บไว้ดีๆอันนี้ใครอยากจะไปแลกเปลี่ยนเผื่อใครยังไม่เคยมีสร้อยเนอะก็สมบัติผัดกันชมนะครับทำไมถึงชื่นชอบพี่เป๊ก
เฮียน่ารัก
ตอบเหมือนกันหมดโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ผมว่าถ้าถามทุกคนก็คงจะได้คำตอบใกล้ๆกันแบบนี้แหละเฮียเป็นคนน่ารักอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะไรแบบนี้นะครับ
เฮีย ขี้เมา
<laughs> ไม่หรอกเขาก็หยอกเฮียเล่นแหละ
ก็เมาอยู่กับพี่นั่นแหละ
แต่ตัวนั้นดีนะ <laughs> ที่เราดื่มกันนะตัวนั้นดีจริง
เออใช่ใช่ใช่
บางทีมันก็ต้องสันทนาการกันบ้างยิ่งช่วงโควิดที่ผ่านมามันไม่มีอะไรทำเนาะบางทีมันต้องหาอะไรที่มันคลายเครียดกันเอาเป็นว่าเราสรุปหน่อยตอนนี้พี่เป๊กเมื่อกี้พี่เป๊กจะพูดอะไรเมื่อกี้
ไม่ก็จะเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเด็กๆเนี่ยเป็นแฟนคลับพี่โบพี่โบเป็นดีเจเปิดเปิดแผ่น
ครับ
ใช่ป่ะ
เปิดเปิดบ้างเปิดบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เปิดงานเล็กๆอะไรอย่างนี้
ก็ไปไปให้กำลังใจไปเชียร์อะไรเงี้ยไปเต้น
ใช่ เขามาสนุกของเขาแหละครับครับ
ครับแค่นี้แหละ
เขาไม่ได้มาคุยอะไรกับผมหรอกครับ เขาจะเจอข้างหน้าเฮ้ยบ้า เฮ้ย เจอกันทุกที่ แต่เอาจริงๆเป๊กเนี่ยเป็นน้องที่ผมเจอทุกที่นะ เวลาเราไปไม่ใช่ไม่ใช่ ไปงานแกรมมี่อ่ะ เวลาเราไปงานแกรมมี่ขอโทษขอโทษ
ตามตรงได้ตามตรงได้
เออ ก็ตามตรงเวลาเราไปงานแกรมมี่ไปอะไรเงี้ยก็จะเจอกันตลอด เพราะฉะนั้นเราก็จะคอเดียวกันไง
อ๋อ
ไปมีอะไรเราก็จะชวนกัน เรื่องดีๆเราก็จะชวนกันตลอดนะครับ ก็ถ้าไม่ใช่ผมเนี่ยก็จะมีคุณเป๊กเปรมณัชอีกคนหนึ่ง
เออครับใช่ครับ
ใช่ใช่
ครับผม
คนดีล้วนๆเลยนะครับตรงนี้
แต่นั้นข้ามดีกว่า
โอเคโอเค
ครับ
งั้นเราอยากให้พี่เป๊กย้ำอีกทีหนึ่งอ่ะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องสร้อยข้อมือไปแล้ว ปลายปีนี้น่าจะพอจับจองเป็นเจ้าของกันได้ไหม
ได้ครับได้แน่นอนนะครับก็ปลายปีเดี๋ยวติดตามข่าวสารได้ที่ ALYANA com ป่ะครับ
ไอจีเหรอ
อ๋อไอ จี ไอจี
อ่า
ไอจี ALYANA
เอายาน่าเอายาน่า
th ยังไม่มี ALYANA ครับ
เอายาน่าเฉยๆ แล้วแต่ท่านจะ search นะครับ
ครับ
ท่านน่าจะ search กันง่ายๆ ไม่น่าจะยากอยู่แล้ว
ครับผม
หาง่ายอยู่แล้วช่องทางเดิมนี่แหละเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราให้พี่เขาเคลียร์เก้าอี้เลยดีกว่า ตอนนี้เราได้ข้อมูลกันแล้วว่าเราจะมี product อะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ แล้วก็ได้พูดคุยให้หายคิดถึงกันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะปล่อยเวทีนี้ให้กับเฮียได้โชว์พิเศษพิเศษให้กับแฟนๆ หรือว่าเหล่านุทุกคนที่มารอกันในวันนี้ดีกว่า เฮียพร้อมนะครับ
ได้ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่โบ
โอเคครับ อ่ะ พี่ๆนักดนตรีแล้วก็พี่เป๊กตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่าน enjoy กับโชว์พิเศษพิเศษของเฮีย PeckPalitchoke นะครับผม
ใช่ครับ